รถถัง Type 96 หรือที่รู้จักกันในชื่อ ZTZ 96 เป็นรถถังหลักของจีนที่ถูกพัฒนาโดยประเทศจีนเองเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน โดยถูกนำมาใช้งานตั้งแต่ช่วงปี 1997 เป็นต้นมารถถังรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและสามารถแข่งขันกับรถถังชั้นนำของโลกได้ในระดับหนึ่ง Type 96 ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความเร็ว พลังการยิง และการป้องกันโดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล 730 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับรถถังขนาดใหญ่ที่หนักถึงประมาณ 42 ตัน นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระและมีความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกประมาณ 1.4 เมตร โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ด้านอาวุธหลักรถถัง Type 96 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบเรียบภายในลำกล้อง สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูง และยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วย ซึ่งเป็นความสามารถที่รถถังสมัยใหม่ควรมี ป้อมปืนยังสามารถหมุนได้ 360 องศา และมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่ทำให้สามารถยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ ในเรื่องขององค์การป้องกันตัวรถถังมีเกราะผสมที่แข็งแรงสามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังในระดับหนึ่ง อีกทั้งยังมีระบบป้องกันจากอาวุธเคมี ชีวภาพ และนิวเคลียร์รวมถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในตัวรถ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือที่อยู่ภายใน ลูกเรือของรถถัง Type 96 ประกอบด้วย 3 คนได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง โดยไม่มีพลบรรจุกระสุนเพราะรถถังรุ่นนี้ใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพในการยิง ในสนามรบ Type 96 แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าประทับใจ โดยเฉพาะในด้านความคล่องตัวและความแม่นยำในการยิง แม้ว่าอาจจะไม่ทันสมัยเท่ากับรถถังรุ่นใหม่อย่าง Type 99 แต่ก็ยังถือว่าเป็นกำลังหลักของจีนในหลายกองพล และยังถูกส่งออกไปยังบางประเทศเพื่อใช้งานเช่นกัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Type 96 ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นรุ่น Type 96A ที่เพิ่มกรอบแบบระเบิดเพื่อรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ และรุ่น Type 96B ที่ได้รับการอัปเกรดเครื่องยนต์ ระบบควบคุมการยิง และเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ทันสมัยและสามารถสู้กับรถถังจากประเทศอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่ารถถัง Type 96 จะไม่ได้ล้ำหน้าที่สุดในโลกแต่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของจีนในการพัฒนากองทัพ และเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางการทหารของประเทศจีนในอนาคต